วงแคบมันเล่นยากต้องเล่นตอนวงกว้าง
ไอ้ม่วงทำอะไรเราไว้วะ
ไม่ใช่คือม่วงมันมาเยอะแล้วแก๊งอื่นอ่ะมันไม่กล้าตีม่วงเว้ยครั้งก่อนเข้าอีกแก๊งแล้วอีกแก๊งมันไม่เอาม่วงมันมาช้อนเราสุดท้ายม่วงยืนรอทั้งที่คนเยอะสุดม่วงยืนรอแล้วก็ช้อนเราอีกทีแล้วก็ได้
ใช่มันเลทเราเสียเลย
นั้นเดี๋ยวเราบ้องไงที่เราถือเนี่ย
มาจริงจังจริงจังจริงจังไม่ติดเล่นจริงจัง
เต็มเลทเลย
จริงเจ้าจริงเจ้า
เล่นในนั่นนะท่อเดียวอ่ะทุกท่อเดียวอ่ะ
เล่นก่อนนะไม่คาตีนไว้ก่อนถ้าแบบไม่ชัวร์
เหมือนเขาจะหนีเราเลยวะ เขาแบบตั้งหลักไปทางนู้นแล้ว
มา
บายบายกันไป Let's go
ปิดไม้ปิดไม้
ขวาขวาขวาเล่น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 ขวาเอาเพื่อนมาชุบ เพื่อนมาชุบด้วยเพื่อน
มาก่อนไม้ตายหนึ่งไม้ตายหนึ่ง
ด้วย
แล้วชุบขวาชุบขวากันไว้นะกันไว้กันไว้
ตาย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 
ลุงมีเพื่อนตายทางซ้ายอ่ะมาเขา
ยุบตายยุบตาย
ตายทางซ้ายบ้านเขาเนี่ยบ้านซ้ายอ่ะ
เฮ้ยมีดเล่นด้วยกันหน่อยมีด เคส เออ
ไม่ทัน
รู้มึงต้องเป็นไม้แบกนะเว้ยต้องเป็นความหวังนะ ถุงร้อง
ทุบเดียวแล้ว
ปิดโซ่ตรงท่อ
ดีๆ เฮ้ยชุบแล้วชุบแล้วพี่ดีชุบแล้ว มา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  ตาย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 
ผมตายแล้วผมตาย
ที่ออก เอาเพื่อนเข้าวงดิทุบพี่หว่องแล้ว
พี่เสือมาเอาวงหน่อยเอาเพื่อนเอาวงหน่อยเอาเพื่อนเอาวง
สุดเลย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 
เพื่อนนอกวงเข้ามาเพื่อนนอกวงเข้ามา เพื่อนนอกวงเข้ามาด้วย
พ่อเล่นพ่อเล่นเล่นตัวเดียวกันพ่อเล่นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบดูด้วย
เขาจะเอาเรา ทำเลยทำเลยเขาจะเอาเรา
ไม่โซนหน่อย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 เพื่อน
กันหน่อยกันหน่อยรถกันกล่องกันหน่อยกันหน่อยรถหมดดิเดี๋ยวตัว
ไอ้มองตายมองตายเยอะมองดิช่วยมอง
เกิดเกิดนะเกิด
หาเพื่อนนอกวงด้วยเพื่อนนอกวงด้วย
กันหน่อยกันหน่อยกันวงกันหน่อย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 
เพื่อนไว้ไม่ได้รีเพื่อนไม่ได้รีเพื่อนไม่ได้รีเพื่อน
พี่เลิฟดูหน่อยพี่เลิฟดูให้หน่อยพี่เลิฟดูให้หน่อย
อยู่ไป
เกิดเกิดเกิดพี่มองหน่อยพี่เกิด
จุบดิเปลี่ยนจุบดิ
ไอ้ถือไม้ดิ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 สวยถือไม้ดิถือไม้ดิถือไม้ถือไม้ถือไม้ก่อนถือไม้ก่อนถือ
กันวนกู
ชุบอีกชุบอีก
ตาย
ถือไม้ก่อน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 สวยถือไม้ก่อนมีไม้ถือไม้ เพื่อนข้างในสวยเพื่อนขึ้นมา
เพื่อนมาหมดอะ
มาดิมาดิมาดิ
จุบอยู่จุบอยู่จุบอยู่
มาดิมาดิสวย
มองแล้วมองแล้วไปมองแล้วไป มองหลับแล้วไปมองหลับแล้วไป
ถือไม้ดิใครมีไม้ถือไม้ดิใครมีถือไม้ดิใครมีถือไม้ดิใครมีถือไม้ก่อนสวยใครมีถือไม้ไหวหรือเพื่อนไหวเลยไปอยู่
ข้างนอกนะข้างนอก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 
ไม่ติดก็ตื่นมารีเพื่อนไม่ติดตื่นมารีเพื่อนไม่ติด
ช่วยลำอยู่นะน้อง
ตาย
ชุบเดี๋ยวชุบเดี๋ยว
มา
มองเพื่อนหน่อยมองเพื่อนหน่อย
ได้แล้วได้แล้วดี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 เซตเหมือนเดิม
ไอ้พี่ชุบเลยพี่ชุบเลย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ที่เหลือเนี่ยเล่นไม่ดีเล่นไม่ดีตอนนี้เล่นได้แล้ว
ตายตายตาย
สวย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 คืนแล้วคืนคืน
พี่ชุบแล้วพี่ชุบพี่ชุบ
เออตามดินำเลย ตายตายตาย
ไอ้บอส
เฮ้ย
ตายตายตาย
เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาอีก ช่วยหน่อยแล้ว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 
นี่ไหมนี่คือ
จะไปอุ้มอะไรหมดนะ